พระชัยวัฒน์นิโรคันตราย หรือพระชัยวัฒน์สี่มุมเมือง องค์นี้หน้าใหญ่ต่อโค้ด พระรุ่นนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ทรงเสด็จพระราชดำเนินเททองหล่อ เป็นพระที่มีประสบการณ์เหนือธรรมชาติ โดยเฉพาะในเรื่องช่วยชีวิต เป็นพระเครื่องที่กรมรักษาดินแดงได้ทำการจัดสร้างเมื่อวันที่ หนึ่งถึงสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จัดสร้างแบบจตุรพุทธปราการ ซึ่งหมายถึงการสร้างวัดและสร้างพระพุทธรูปไว้สี่มุมเมือง เพื่อปกป้องและเพิ่มเกณฑ์ชะตาของบ้านเมือง ตลอดถึงพระสงฆ์นิกรที่อยู่ใต้ร่มพระบารมี ให้มีแต่ความอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ปราศจากโรคาพยาภัยพิบัตินานาประการ พระชัยวัฒน์รุ่นนี้พิธีใหญ่ ปลุกเสกโดยพระเกจิอาจารย์ทางใต้หลายรูปร่วมปลุกเสก เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สร้างโดยการปั๊ม พระเกจิอาจารย์ที่นั่งปกปลุกเสกอาทิเช่น พระอาจารย์นำวัดดอนศาลา หลวงพ่อเล็กวัดประดู่เลียง หลวงพ่อปานวัดเขาอ้อ หลวงพ่อเจ๊กวัดเขาตะวันตก หลวงพ่อหมุนวัดเขาตะวันออก พ่อท่านเขียววัดหลวงบน พ่อท่านคลิ้งวัดถลุงทอง หลวงพ่อมุ้ยวัดป่าละกำเหนือ พ่อท่านคล้ายวัดสวนขัน หลวงพ่อคงวัดบ้านสวน หลวงพ่อแสงวัดคลองน้ำเจ็ดเป็นต้น พระชัยวัฒน์สี่มุมเมืองจัดเป็นพระชัยวัฒน์ที่พิธีใหญ่ มวลสารเข้มขลัง และเป็นพระที่น่าบูชาอย่างมากนะคะ เพราะมีประสบการณ์มากมาย โดยเฉพาะทางด้านมหาอุดคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัย พระชัยวัฒน์องค์นี้สวยเดิมๆ สร้างน้อยหายาก บูชาติดตัวช่วยป้องกันภัยอันตรายได้ดีมากเลยค่ะ สนใจทักมาสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ